มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเปิดร้านอาหารตามสั่งและที่มันสยดสยองก็คือผู้หญิงเข้าไปทำกับข้าวหลังร้านปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมฮะถูกคนร้ายจ้วงแทงนะฮะแล้วคนร้ายบุกตามไปหาคุณพัชริยาซึ่งกำลังทำอาหารอยู่โอ้โห กำลังทำอาหารอยู่หลังร้านหลังจากนั้นแทงคุณพัชริยาจำนวนหนึ่งแผลแล้วปรากฏว่าคุณพัชริยาเธอเสียชีวิตคาที่คนร้ายคนนี้ชื่อว่านายปฐมพรนะฮะหรือว่าหนุ่มเดินเข้าไปในร้านขณะที่ทางเจ้าตัวกำลังทำกับข้าวอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะพอตอนตำรวจไปล็อกตัวไอ้เจ้าฆาตกรได้เดี๋ยวขอให้ดูหน้าหน่อยนะฮะ เขาอ้างว่าแม่ค้ารายนี้ทำมนต์ดำใส่ญาติเขาใส่หลานเขาเขาก็เลยตามมาฆ่าถึงที่ร้าน
อืม
นี่คือภาพ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ช่วยปฐมพยาบาล ปั๊มหัวใจคุณพัชริยาค่ะแต่ว่าสุดท้ายช่วยเอาไว้ไม่ได้เพราะจริงๆแทงแผลเดียวนะคะแต่แทงแล้วชักมีดออกมาแล้วเสียบเข้าไปให้ม่ค่ะเลือดก็เลยนองเลย
คุณพัชรี โอ้ย โอ ย มันก็เลยเป็นจุดสำคัญเนี่ยนะฮะ
อืม
เดี๋ยวให้ดูโฉมหน้าฆาตกรสักนิดนึงนะฮะและน่าสงสารตรงที่ว่าเขาไม่รู้จักกันเลยอยู่ๆไอ้นี่เข้ามาถึงปุ๊บฆ่าเขาโดยอ้างว่าเขาไปทำคุณไสยใส่วันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีครับผู้ชมฮะจริงๆเนี่ยเราเห็นบอกว่าเราเจอผู้ต้องหาด้วยใช่ไหม
นี่เป็นภาพตอนที่จับกุมตัวเอาไว้ได้ค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ย
นี่ฮะ คุยรู้เรื่องป่ะ
นั่งเงียบเลยแล้วตำรวจก็พยายามถามว่าไปทำอะไรเขาเหมือนกับพูดแบบงงๆยังสับสนอยู่ไม่แน่ใจเสพยาเสพติดมาด้วยหรือเปล่านะคะแต่เหมือนกับพูดออกมาว่ามีคนสั่งประมาณนี้
นี่ คือประเด็นเนี่ยคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวเองเนี่ยอ้างว่ามีเรื่องของการทำมนต์ดำ
ค่ะ
เสียงมีไหมเอ่ยเหมือนคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยนะฮะ
ไม่ไม่ได้พูดอะไรมาเลยมั้งน่ะ
เพราะเหมือนกับน่าจะหลอนยาตอนแรกตำรวจสงสัยว่าหลอนยาแต่จริงๆคือใช่เลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะหลังจากที่มีการเค้นสอบวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีไปเจอกับพ่อของนายปฐมพรคุณผู้ชมฮะซึ่งปรากฏว่าวันนี้ทางคุณพ่อเองกับคุณแม่เนี่ยก็ให้ข้อมูลกับทางอมรินทร์ทีวีคุณวิสุทธ์เนี่ยบอกเวลาปฐมพรมันคลั่งทำร้ายตัวเองโดยการตบตีแล้วก็ต่อยเป็นประจำจนกระทั่งตัวเองเนี่ยก็คือทางพ่อเนี่ยนะฮะต้องล้มลุกคลุกคลาน
อ่า ค่ะ
ลูกชายเสพยาจริงๆนี่คือตอนที่ปฐมพรพูดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บางช่วงบางตอนอ่ะฟังปฐมพรสักนิดหนึ่งฮะ
เป็นเป็นยังไง
มันก็เหมือนผมโดนบังคับนะครับ
ฮะ
มันก็เหมือนผมโดนบังคับ
โดนบังคับโดนโดนใครบังคับอ่ะ
ไม่รู้ผมก็เกิดมาตามธรรมชาติถ้าปล่อยผมตามธรรมชาติผมก็บอกแล้ว
ฮะ
ว่าผมก็ใช้ชีวิตอยู่แบบตามธรรมชาติ
เราเราโดนใครบังคับเหรอ ฮะ
นี่ฮะ ย้อนกลับไปตอนที่ทำร้ายคุณพัชรี
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ หลอนยาหรือว่าคลุ้มคลั่งแบบนี้เหมือนกับวางแผนไปนะคะ เพราะว่าตอนที่เดินไปเนี่ยทำทีไปคุยกับลูกค้าที่นั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านคุณพัชริยา
เหรอ
แต่ว่าเตรียมอาวุธก็คือมีดไปด้วย จังหวะหนึ่งค่อยๆแอบเดินไปข้างร้าน ซึ่งตอนนั้นคุณพัชริยาเนี่ยกำลังทำกับข้าวอยู่ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตอนที่เกิดเหตุมีลูกของคนตายนั่งเห็นในเหตุการณ์อยู่ด้วย ตอนที่มันเดินเข้าไปมันแอบเหมือนกับเอื้อมมือเข้าไปทะลุไอ้ตรงกำแพงด้านร้านข้างๆร้านเขาอะค่ะ แล้วแทงเลยหลังจากนั้นชักมีดออกมา คุณพัชริยาเนี่ยล้มลงข้างลูกสาวของตัวเองนะคะ แล้วก็เลือดไหลเยอะมาก เสียเลือดเยอะจนกระทั่งเธอถึงแก่ความตาย ส่วนคนก่อเหตุเมื่อตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยวิ่งกลับมาที่บ้านแต่สุดท้ายล็อกตัวเอาไว้ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้คุณพ่อของเขาเนี่ยนะครับฝั่งคนก่อเหตุบอกขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยเพราะผมก็ไม่สามารถจับลูกชายผมได้เนี่ยมันกระซวกมีดเข้าไปในแผงร้านของคุณพัชริยาเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวลองเปิดคู่ขนานขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะฮะก็คือแล้วแผลเนี่ยเข้าใจว่าคุณพัชริยาเนี่ยมายืนใกล้ๆกับสังกะสีพอดีเลย
อ่า ช่องเมื่อกี้ อืม
นี่ฮะ นี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเข้าไปประกบตรงนี้แล้วก็เลยเกิดเรื่องขึ้น
ภรรยาก็ขอโทษขอโผยเขาเพราะว่า
ก็ไปเคลียร์กันแล้วไปขอโทษเขาแล้ว
มาเราก็ไม่รู้เรื่องนะ
อ๋อเห็นแล้วไปเคลียร์กันแล้ว
พ่อ
เคลียร์แล้วไปขอโทษแล้ว
พ่อเองก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็
เขายังติดใจ
เขาก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันก็เป็นเด็กที่ว่าสนิทกัน
ไม่ มันไม่
อืม
เราก็ไม่อยากเอาเรื่องให้มันเกิดขึ้นมา
นะ เราก็ไม่อยากให้มันเกิด
เพราะว่ามันไวจริงๆอะชั่วพริบพริบ
เรื่องแบบนี้ขึ้น
คือเราก็ควบคุมเขาไม่ได้ด้วยเนาะ
ตาเดียว
ใช่ เราเองเราควบคุมก็ไม่ได้เราพ่อเองพ่อพูดอะไรก็ไม่ได้เขาจะตวาดใส่เขาจะเอ็ดเขาจะหาเรื่องพ่ออย่าง
ล่าสุดเนี่ยแม่ของคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะก็บอกกับอมรินทร์ทีวีว่าไอ้เจ้าคลั่งรายนี้มันคิดว่าหลานเนี่ยโดนมนต์ดำมันก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าคุณพัชริยาเป็นคนทำมนต์ดำใส่แล้วเวลาทุกครั้งเวลาลูกหลอนนะฮะก็จะคุยเรื่องเทพเจ้าคุยเรื่องสถาบันแล้วก็ไม่เคยนึกมาก่อนว่าลูกอยู่มันจะกล้าไปฆ่าคนเนี่ยนะฮะที่สำคัญก็คือร้านอาหารพัชริยาที่ไปฆ่าเขาเนี่ยก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อนด้วย
โดนทำร้ายขนาดไหนบ้างแม่เล่นยาอะไรเงี้ย
ว่าให้จับ เล่นของจนว่าประสาทโดนทำลายไปแล้วแล้วก็เขาจะเพ้อเจ้อพูดอะไรเองอะไร จินตนาการไปเองพูดถึงเขาเป็นเทพเป็นอะไร เขารับสารภาพหมดที่เขาแทงที่เขาทำอะไรคดีอะไรเขารับสารภาพหมดท่าทางเขา
เขาบอกกับตำรวจว่ายังไงครับ
เขาก็บอกเขาก็รับสารภาพว่าเขาทำเขาแทงเขา ตำรวจเขาก็ซักแม่ก็นั่งอยู่
ล่าสุดทางฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตบ้างนะครับคุณพัชริยาแม่ของเขาก็คือคุณสุพินนาครับผู้ชมฮะเล่าให้ฟังบอกว่าไอ้นี่มันหลอนแล้วก็เอาจริงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ปฐมพรเนี่ยเห็นบอกว่าเอาจริงก็เคยรู้จักกันบ้างนะเพราะปฐมพรก็มักจะแวะมาซื้อกับข้าวที่ร้านของลูกสาวแต่ว่าเขาหลอนยาเสพติดเนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดลูกสาวไม่เคยเรียนวิชาไสยดำหรือว่ามนต์ดำส่วนทางด้านฆาตกรคือหลอนไปเองและคุณผู้ชมเชื่อไหมหนึ่งเดือนที่ผ่านมาปฐมพรมันหลอนยาเคยเอาเอามีดไปไล่ฟันชาวบ้านมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยเห็นบอกว่าครอบครัวฆาตกรนะฮะมีการมอบเงินให้หมื่นหนึ่งแล้วก็มากล่าวคำขอโทษ
สุพินาค่ะ
เพราะว่าเขาติดในเสพ ติดยาเสพติด
คาดว่ามาจากเหตุอะไรเขาถึงมาแบบก่อเหตุอย่างนี้
ติดยาเสพติดแล้วก็ เขาหลอนเขาคิดว่าลูกสาวแม่เนี่ยทำมนต์ดำใส่หลานเขาหลานเขาอุบัติเหตุที่ต้นยางเมื่อวันซืนเนี่ยที่ว่ารถ
อ๋อ
ทับเด็กหัว
คือวันก่อนหลานหลานผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
หลานของเขาอะ
อ่า
ลูกของพี่สาวเขา
หลานเขาตาย
หลานเขาตายที่ว่าขับรถชนงัวที่ว่า
อ่า
ห้วยยางเมื่อนั่นน่ะเมื่อ
แล้วเขาเขาพูดมาก่อนเหรอทำไมทำไมเราถึงรู้เรื่องนี้แม่
ก็แม่เขาพูด
แม่เขาบอกว่ายังไงครับ
แม่เขาบอกว่า เขามันไม่ฝังใจอะไรกับ
คุณผู้ชมครับอ่ะเอาว่าล่าสุดโดนจับไปเรียบร้อยแล้ว
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป สามสิบสี่ เอช ดี ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่องอัมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ